สวัสดีค่ะ ชื่อปิ่นนะคะ อายุ 28 ค่ะ ปัจจุบันอาชีพอินฟลูเอนเซอร์เบาๆค่ะ แต่ก็เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ด้วยนะคะ นี้ปิ่นมาทำโปรแกรมเติมน้องสาว3มิติให้อวบอิ่มค่ะ
อืมครั้งก่อนเติมไปแล้วนี่มันมาเติมอีกอ่ะ
ครั้งต้องเติมแต่ว่าไม่ได้บอกใครค่ะ แต่ว่าเติมไปเนี่ยมันอวบอิ่มจริงๆ
อืม
หัวเน่า <laughs> หัวเน่าหัวเน่าใช่ไหมแบบว่า
หัวหน้ามันโหนก
<laughs> มันเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าคือน้องสาวช่วงบนอะอวบอิ่มมากค่ะ
อ่า
แล้วก็แบบว่าเวลาใส่บิกินี่นะหืมมันเต็มอะค่ะ ทุกคนหลาย ๆ คนเลยทักปิ่นถามปิ่นว่าช่วงเนี้ยไม่ได้อ้วนขึ้นใช่ไหมแต่ว่าทำไมรู้สึกว่าน้องสาวอะเต็มจังมันเต็มบิกินี่มันทำให้หน้าดูหน้ามอง
อ่า อ่า แล้วทำไมถึงอยากกลับมาเติมอีกล่ะ
รอบนี้ไม่ได้เติมข้างบนค่ะ รอบนี้อยากกลับมาเติมข้างล่าง
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าข้างบนนี่คือ test ไปเฉยๆลองดูก่อน test ก่อนเพราะว่าเราเองก็แบบเอ๊ะ
อ่า test test เออ
ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรา
อ่า
test ให้น้องเราอ่ะมันแบบว่าดูน่าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอายุยังน้อยอยู่เลยอ่ะทำไมถึงอยากทำโปรแกรมอวบอิ่มคะเนี่ย
แม่คือจริงๆอายุเท่าไหร่มันก็ทำได้ค่ะถ้าเรารักตัวเองไม่ว่าจะอายุผู้ใหญ่วัยรุ่นกลางคนหรือยังไงก็ตามทำได้หมดเลยค่ะ
จ๋า เออ ไอ้ อ๋อใช่ไหม
รักตัวเองก็พอ
เนาะ
อย่างอ่ะสามีจะรักด้วยถ้ามันอิ่มขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะน้องปีนค่ะ
ขอบคุณค่ะ